คือพี่เนี่ยก็จะมีปัญหาพวกฝ้ากระหน้าแห้งอะค่ะริ้วรอย จะมาใช้วิบวับเซรั่มหิมาลายันค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ จะช่วยลดริ้วรอย อันนี้วันแรกเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะลองใช้ เจ็ด วันให้ดูค่ะว่าจะเป็นยังไง คือรู้สึกว่าจากที่ปกติหน้าแห้งมากจริงๆอะนะ คือมัน มีแบบว่าเหมือนยังคงมีแบบมีน้ำอยู่ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นขึ้นความรู้สึกอะนะคะ ชุ่มชื่นขึ้น แต่พี่ว่าดูขาวขึ้นนะ ความรู้สึกของตัวพี่เองนะ ไม่ได้อวย กับเซรั่มอะไรทั้งสิ้นนะ อันนี้หน้าสด เนี่ย พี่ว่ามันขาวขึ้น เนี่ยค่ะ ผิวเนี่ยค่ะ สมัยก่อนมันแบบดึงแล้วมันจะยืดยืดเหี่ยวเหี่ยวอะค่ะ แต่ตอนนี้คือมันเด้งเห็นไหมคะ ความเด้ง <laughs> กำลังทาเซรั่มอยู่ลูกสาวถามว่าเฮ้ยแม่ดูหน้าขาวขึ้นนะทำอะไรมา บอกเนี่ยแหละทาเซรั่มเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม ไม่มีความมัน พี่ชอบตรงที่มันไม่มีความมันเนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาผิวแห้งเลย เด้งเนี่ยสมัยก่อนจับแล้วยืดยางหนังกระติกแบบยืดยืดเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้งไม่รู้ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ขนาดเพื่อนบ้านพี่นะ ยังทักเลยว่าโอ้โหทำอะไรมา หน้าขาวขึ้น แล้วริ้วรอยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่ได้โม้นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะ ไปซื้อไปตำไปนำมาใช้ <laughs> ดี ดีจริงๆ เนี่ยวัยห้าสิบกว่าๆอย่างเราเนี่ยพี่ว่าชอบมาก อย่างเมื่อวานออกไปทำธุระแต่งหน้าออกนอกบ้าน คือเดี๋ยวนี้ไม่มีละ ที่มาจะมาเป็นขุยผิวแห้งอะไรไม่มีแล้วนะ เซรั่มนิสิตวิบวับหิมาลายันค่ะ แนะนำให้ไปลองใช้กันดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ